การละครั้งหนึ่งในป่าใหญ่ มีวัวควายช้างวิ่งเล่นในป่า แล้วเขาก็เห็นควันลอยฟุ้งขึ้นมา เป็นควันอะไรก็ไม่รู้ แต่มองไปดีมองไปดีๆโอ้ยเป็นไฟไหม้ป่าอยู่นะครับ โอ้เจ้าวัวกับควายกับช้างก็วิ่งหนีสิครับ ตอนนี้เจ้าก็ต้องวิ่งหนีกลับบ้านนะครับ โอ้ช้างร้องใหญ่เลยนะครับ โอ้ย วัวก็ต้องวิ่งหนีครับเอาวิ่งหนีกลับบ้านกันเอาครับวิ่งหนีกลับบ้านกัน เราต้องวิ่งหนีกลับบ้าน จะหนีกลับบ้านทันหรือเปล่าครับ โอ้โหเอาละครับ วิ่งหนีต่างคนต่างวิ่งหนีกลับบ้านครับดูไฟครับที่ไหม้ตรงนั้นโอ้โหไหม้แรงมากครับเอาครับวิ่งมาแล้วครับโอ้โหแต่ช้างตัวใหญ่วิ่งช้าสุดเลยครับโอ้โหวัวนี่วิ่งเร็วมากครับโอ้โหจะถึงบ้านแล้วครับ ถึงบ้านแล้ว โอ้ มีหมามารับด้วยครับโอ้โห โอ้โหในที่สุดก็ ถึงบ้านอย่างปลอดภัยจนได้ครับ นี่แล้วช้างก็กำลังมาครับโอ้ช้างจะวิ่งถึงไหมเนี่ยช้างจะหมดแรงหรือเปล่าครับโอ้โหช้างวิ่งมาแล้ว นี่ครับ ช้างน้อยมาแล้วนี่มาอยู่ที่บ้านแสนสุขของเรานะครับ นี่ แล้วไฟป่าก็ยังไหม้อยู่นะครับ ยังไหม้อยู่นะครับแล้วก็ กลับไปหาเพื่อนๆนี่กลับไปหาเพื่อนๆที่ อุ้ย นี่มาดูเพื่อนๆนี่ครับ กลับมาหาเพื่อนๆแล้ว
เย้ ฉันรอดจากไฟป่าแล้ว ดีใจมากเลย
สุดยอดไปเลยครับโอ้โหเพื่อนๆเต็มเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายก่อนเร็วครับพี่วัวบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย
สะบัดตูดเลย กลับเข้าฝูง